ปกติไฟเขียวกระพริบต้องทำไงครับ เหยียบเหยียบเลยใช่ไหม เหยียบเลย
เจนหยุดได้เลยค่ะ
เลี้ยงเลี้ยง โอ้นะครับถูกต้อง
เราติดอยู่ในรถและไม่สามารถที่จะออกมาจากตัวรถได้นะครับ ส่วนที่สองก็
ผู้ขับขี่และผู้โดยสารเนี่ยจะต้องรัดเข็มขัดที่นั่งนะครับ ส่วนรถกระบะเนี่ยผู้ขับขี่ตอนหน้าจะต้องรัดเข็มขัดฝั่งพนักพนักพิงศีรษะเนี่ยจะช่วยลดการบาดเจ็บจากต้นคอของเราได้ครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุจากเวลารถที่มาชนจากด้านหลังจะเกิดแรงกระแทกตรงพนักพิงศีรษะจะช่วยรับช่วงคอเราและหัวเราได้
ในตัวของ วี Group Link ซึ่งลูกค้าสามารถเช็คได้นะครับแต่ว่าเหตุนะฮะผมเชื่อว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเกิดอุบัติเหตุจะมากหรือน้อยนะครับ
อ่าพิมพ์ชื่อระบุชื่อนะคะ จะเป็น nickname ชื่อเล่นอักษรย่อ หรือชื่อนิรันดร์เงินอยู่ทั้งหมด ห้า บาท มีใครที่นี่ตอบถูกบ้างไหมคะ โอ้ตอบโค้งเอาไม่มี สามสิบโค้งมีมี
กรรม
แปดสิบสีแดง สามสิบ ค่ะ สีน้ำเงิน สิบสีค่ะ สีเหลือง เก้า และ ท่านถัดไปค่ะ อะไรมาคะ แอคคอร์ด ดาวลูกค้าอยู่ข้างหน้าตกใจ ถูกต้องหนึ่งใบค่ะ